ครับผมสวัสดี FC ช่างเกมทุกคนทุกท่านนะครับ คลิปเมื่อกี้ผมก็รีวิวด้านเวทีเครื่องเสียงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพามาชมรถแห่ ของพี่ในนะครับอาหมิงมิวสิกของเรา ของอาหมิงมิวสิกของเราครับนี่ รถแห่นะครับ อันนี้เอามาจอดเปิดในงานนะครับ เป็นรถแห่เคลื่อนที่นะครับของ พี่ในครับผม จานเหมาะถืออะไรมา
เกมไซโก้
วันนี้จะทำอะไรนี่ วันนี้จะทำอะไร จะใช้เวทีแล้วบอก ไปเวทีแล้วบอก
รอก่อนรอก่อน
โอ้ เบสด้านหน้าก็ 12 ดอกครับผม เป็น BB แฟดนะครับ 12 ดอก แล้วก็จะมีตู้ข้างมอเตอร์ด้านข้าง แล้วก็จะมีตู้ข้างด้วยครับนี่หัน ไฟด้วย โอ้ยไฟ เทค มีตู้หลังครับ ตู้หลังสามารถหันซ้ายหันขวาได้ครับฝั่งนี้